ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บิลลี่โฮแกนหนึ่งในผู้บริหารระดับสูงของลิเวอร์พูลยอมรับว่าสถานะทีมในตอนนี้กำลังสร้างกันใหม่ หลังผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปป์ส่งไม้ผลัดให้เฮดโค้ชอาร์เนอร์ สล็อตจนส่งผลต่อแรงจูงใจบนตลาดซื้อขายพวกหน้าใหม่ หงแดงคือทีมเดียวที่จบท็อปไฟว์เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ของ ห้า ลีกใหญ่ยุโรป พรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุนเดสลีกาเยอรมัน ลาลิกาสเปน เซเรียอาอิตาลี และซูเปอร์ลีกโปรตุเกส แล้วยังไม่มีขาเข้าใหม่แม้แต่คนเดียวในตลาดหน้าร้อนนี้ นำมาซึ่งความกังวลใจแทนกุนซือวัย สี่สิบห้า ปี และความกังขาต่อฝีมือของริชาร์ดฮิว ผอ.กีฬาคนใหม่ ซึ่งดึงจากบอร์นมัธกับเปโดมาเกส ผอ.เทคนิคที่ดูดจากเบนฟิก้า เจ๋งจริงหรือเปล่า ประเด็นดังกล่าว ซี อี โอ ชาวอเมริกันที่สนิทสนมกับคล็อปขอออกตัวแทนทีมงานชุดปัจจุบันว่าวิ่งกันขาขวิดแล้ว แต่เพราะบารมีมันแตกต่างจาก เจ เค กว่าจะได้ใครก็ต้องอาศัยเวลาสักหน่อย ทั้งสถานะในตลาดซื้อขายก็กลายเป็นรองบ่อนเมื่อเทียบกับขาใหญ่อื่นๆ การจากไปของเจอร์เก้นเป็นการตัดสินใจที่ส่งผลยิ่งใหญ่แก่สโมสร แต่มันก็คือการตัดสินใจที่เหมาะสมสำหรับตัวแกเองและครอบครัว ยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เพราะปัญหากระดูกหลังส่วนล่าง ผลจากพัฒนาร่างกายที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับทัวร์สหรัฐเที่ยวนี้ดาวเตะวัย สิบเก้า ปีมีทิศทางบวก และเป้าหมายเข้าไปอยู่ในกลุ่มใช้งานของกุนซือดัต ปรีซีซั่นเท่าที่ผ่านมาแจ่มเลย เอาจริงๆการมีเฮดโค้ชใหม่ก็พอว่าอะไรๆต่างจากเดิม ไม่ว่ากิจวัตรซ้อมหรือทีมสตาฟ การเปิดปากผ่านเว็บไซต์ทางการ นี่ยังเป็นครั้งแรกที่ผมได้ทัวร์ปรีซีซั่นอย่างสหรัฐ มันก็ยิ่งตื่นเต้นจะได้เห็นว่าฤดูกาลใหม่สามารถคว้าอะไรติดมือบ้าง เอาจริงๆสมัยเด็กกว่านี้เคยมาแข่งทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลที่เมืองดัลลัส แต่มาเที่ยวหรืออะไรอย่างอื่นไม่เคย มันดีที่มีโอกาสมาสัมผัสประเทศนี้ เป้าหมายของตัวเองประการแรกคือเรียกความฟิตให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ อย่างน้อยจุดที่เคย จากนั้นก็เค้นระดับผลงานจังหวะการเล่น อย่างตอนนี้พยายามเรียนรู้ระบบการเล่นใหม่และรูปแบบที่บอสต้องการ ทุกครั้งที่ได้รับโอกาสก็จะคว้าไว้และทำงานให้หนัก การอุ่นเครื่องพบอาร์เซนอลต่อด้วยแมนยูไนเต็ดต่างก็เป็นสโมสรและทีมใหญ่ที่เราเผชิญหน้าประจำบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หรือฟุตบอลถ้วยในประเทศ เป็นอาริตัวฉกาจเช่นกันดังนั้นก็หวังว่าเราสามารถโค่นลงได้ อันหนึ่งนอกจากกีฬาฟุตบอลทักษะการเล่นปิงปองของแข้งสเปนิชก็เป็นหัวแถวของทัวร์สหรัฐ สองพันยี่สิบสี่ คิกเกอร์รายงานว่ามานูโคเน่ได้ทำการแจ้งกับบริเซียมึนเช่นกลัดบักแล้วว่าเขาอยากที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้และหากมีข้อเสนอที่ดีเข้ามาเขาต้องการให้สโมสรพิจารณาข้อเสนอนั้นด้วย ย้อนกลับไปในช่วงตลาดซื้อขายในซัมเมอร์ที่แล้วลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับโคเน่อย่างมากและมีรายงานว่าอาจจะมีการยื่นข้อเสนอให้กลัดบักพิจารณาด้วยแต่ไม่นานเขาก็ได้รับบาดเจ็บกับทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในศึกฟุตบอลยูโรและนั่นทำให้ไม่สามารถย้ายไปร่วมทีมหงส์แดงได้ในที่สุด ตอนนี้มีการประเมินว่ากองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีจะสามารถย้ายออกจากกลัดบักได้ในราคา สิบหกจุดแปด ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งปัจจุบันตอนนี้โคเน่กำลังช่วยทีมชาติฝรั่งเศสในศึกโอลิมปิกอยู่ในขณะนี้และมีฟอร์มที่ดีอย่างมากอีกด้วยคำถามคือลิเวอร์พูลยังสนใจอยู่ไหมเนื่องจากว่าตอนนั้นคือยุคของ เจ เค และยอกชมัตเคก็เป็นผู้อำนวยการกีฬาในตอนนั้นอีกด้วย ตุตโตเมกาโตเว็บรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการติดต่อไปยังสโมสรเจนัวเพื่อทำการสอบถามถึงการย้ายทีมของมอร์เทนเฟนรุปแล้วในเวลานี้แม้ว่าเจนัวจะไม่ต้องการขายกองกลางทีมชาติเดนมาร์กวัย ยี่สิบสาม ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะจากสื่อดังในรอบวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรีเมียร์ลีกอังกฤษ อิสไมลาซาจะย้ายจากโอลิมปิกมาร์เซย์ไปร่วมทีมคริสตัลพาเลซด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์อย่างแน่นอนเหลือเพียงการจัดการเอกสารเรื่องวีซ่าเท่านั้นข่าวจากฟาบิโซโรมาโนเชลซีกำลังพิจารณาคว้าตัวไมค์เพนเดอร์ผู้รักษาประตูดาวรุ่งของเก่งข่าวจากฟาบิโซโรมาโน แมนเชสเตอร์ซิตี้ใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวคริสเตียนแม็กฟาเลนกองหลังดาวรุ่งจากนิวยอร์ก เอฟ ซี มาร่วมทีมแล้วข่าวจากฟาบิโซโรมาโนคริสเตียนเอริกเซนยืนยันว่าเขายังคงเหลือสัญญากับแมนเต็ดอีกหนึ่งปีและจะเป็นปีสุดท้ายของเขากับสโมสรข่าวจากฟาบิโซโรมาโนนิวคาสเซิลยังไม่ใกล้จะบรรลุข้อตกลงคว้าตัวมาลิกเตียวจากเอซีมิลานตามที่เป็นข่าวลือกันข่าวจากฟาบิโซโรมาโน อารอนอันเซลมิโนกำลังตรวจร่างกายกับเชลซีที่ลอนดอนและเตรียมที่จะเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันสามสิบ รวมถึงจะย้ายกลับโบคาจูเนียร์ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลข่าวจากฟาบิโซโรมาโนไบรตันบรรลุข้อตกลงคว้าตัวดิโก้โกเมสกองกลางชาวปารากวัยจากอินเตอร์ไมอามี่มาร่วมทีมแล้วด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ข่าวจากฟาบิโซโรมาโนฟิลิปยอร์เกนเซนกำลังตรวจร่างกายกับเชลซีหลังบรรลุข้อตกลงย้ายจากเบียร์เดอัลมาร่วมทีมด้วยค่าตัว ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านยูโรข่าวจากฟาบิโซโรมาโนบอร์นมัธเตรียมจะเปิดตัวดีนฮอยเซนจากยูเวนตุสในเร็ววันนี้ข่าวจากเจโรกาดิมาเซโอแฮร์รี่แม็กควายยืนยันว่าจะไม่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ข่าวจากเมลิซาเรดดี้ อาเดียงราบิโอปฏิเสธข้อเสนอของลิเวอร์พูลโดยเจ้าตัวต้องการจะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวจากตุ๊ตโต้จูบ ดอท คอม เฟนูตั้งค่าตัวของดาวิดฮันโก้กองหลังตัวเก่งเอาไว้ที่ สี่สิบ ล้านยูโรท่ามกลางความสนใจจากลิเวอร์พูลและแอตเลติโกมาดริดข่าวจากเดอะเทเลกราฟ ลาลิกาสเปน เจ้าของทีมเรอัลโซเซดาดยืนยันว่าโรบินเลอนอกมองย้ายไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัว สามสิบสี่จุดห้า ล้านยูโร บวกโบนัสอีก ห้า ล้านยูโร ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน วิกตอร์โรเก้ปฏิเสธที่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนาไปร่วมทีมอัลฮิลาลแล้ว ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน บียาร์เรอัลกำลังเปิดเจรจาหวังคว้าตัวโอมาโซแลกองหลังของเรดบูลซาลซ์บวร์กได้ค่าตัว แปดจุดห้า ล้านยูโร ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน บาร์เซโลนาติดต่อไปยังตัวแทนของดานี่โอโมแล้วแต่พวกเขาต้องการจะปิดดีลนิโก้วิลเลียมส์มาร่วมทีมให้ได้เสียก่อน ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน เรอัลมาดริดมีแผนจะเซ็นสัญญากับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนกองหลังของลิเวอร์พูลแล้ว และอัลฟอนโซเดวิสแบ็กซ้ายของบาเยิร์นมาร่วมทีมหลังจากทั้งคู่หมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบห้า ข่าวจากมาโตโมเรโต บาร์เซโลนาอาจเลือกไม่เซ็นสัญญากับชูเอากันเซโลหลังจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าแบ็กรายนี้มีค่าตัวที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโว เกาโชเซเรียอาอิตาลี สตาฮินยาพาฟโลวิชกองหลังชาวเซอร์เบียกำลังอยู่ระหว่างการตรวจร่างกายกับเอซีมิลานหลังจากบรรลุข้อตกลงย้ายจากเรดบูลเซาบวกมาร่วมทีม ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ดาบิดเดคายังไม่ใกล้จะบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทีมเจโนนะเวลานี้ ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน โรม่ากำลังเจรจากับกิโรนาในการคว้าตัวอาเตมดอฟริกกองหน้าชาวยูเครน โดยข้อเสนอปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านยูโรบวกโบนัส ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน มอนซาบรรลุข้อตกลงคว้าตัวแครอนาบาสมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวแล้ว ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน นาโปลีต้องการจะเซ็นสัญญากับโรเมลูลูกากูจากเชลซีให้เร็วที่สุด แต่ยังติดที่วิกเตอร์โอซิมเฮนยังไม่สามารถย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ เนื่องจากตกลงค่าตัวกันไม่ได้ ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ